หอม เอ้าเป็นไรทำอะไรขโมยการ์ดจอเหรอฮะ ฮะ โอ้ ปรับที่ความละเอียด 2K แล้วนะครับตอนนี้ โอ๊ยโอ๊ยตอนนี้เฮ้ยทำไมมันเป็น frame rate ที่ได้ก็อยู่ประมาณ120 เฟรมนะครับ โดยรวมแล้วเล่นลื่นไหลแทบจะทุกการตั้งค่าเลยครับโอ้ 2K ก็อยู่ประมาณ160 170 เฟรม เล่นลื่นทุกการตั้งค่าครับบอกเลยภาพสวยมากครับดูเงาสะท้อนปืนนี่เห็นไหม เงาวับแสงเงาต่างๆดูครับลื่นไหลทุกท่วงท่าครับ สวัสดีครับพบกับ adpok พามาประกอบคอมเล่นเกมนะครับเน้น performance เน้นปั่น frame rate ไม่สนความสวยงามนะครับเราจะพามาดูสเปคคอมวันนี้ดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับนี่ CPU รุ่นยอดนิยมเลยนะครับกับ i5-13400F มี 10 core 16 thread เพียงพอต่อการเล่นเกมมากๆครับเหลือเฟือรองรับเกมในอนาคตได้อีกหลายปีเลยนะครับนอกจากการเล่นเกมแล้วงานพวกตัดต่อวิดีโอก็สามารถ render เสร็จได้ไวหรือจะเป็นงานที่ต้องเปิดบอท5จอ 10 จอก็ยังเพียงพอนะครับทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างสบายๆเลยหรือว่าจะเอาไป live stream ก็ได้เช่นกันนะครับถือว่าเป็น CPU i5 ที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับถ้าลงท้ายด้วยรหัส F จะไม่มีการ์ดจอในตัว CPU นะครับถ้าจะใช้ก็ต้องมีการ์ดจอแยกซึ่งการ์ดจอแยกของเราดูครับ 4060 Ti บอกเลยว่าแรงมากสามารถเล่นเกมปรับสุดได้ frame rate เป็นร้อยเลยแล้วก็ยังสามารถเอาไปใช้กับหน้าจอความละเอียดสูงอย่าง 2K ปรับสุดก็ลื่นเช่นกันนะครับคุ้มค่ามาพร้อมกับพวกเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเช่น DLSS 3 พวก Frame Gen อะไรอย่างเงี้ยนะครับพอปรับปุ๊บ frame rate พุ่งแล้วยังคงคุณภาพของภาพเนี่ยอย่างสวยงามอีกด้วยนะครับต่อมาในส่วนของการเก็บข้อมูลนะครับก็ใช้เป็น SSD ความจุ 1 TB หรือว่า 1,000 กิกเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น Gen 4 อีกด้วยนะครับช่วยให้การอ่านเขียนโหลดข้อมูลโยกย้ายไฟล์ขนาดใหญ่ได้ไวมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลงเกมหรือว่าเก็บไฟล์ได้เยอะมากๆครับต่อมาครับโอ้โห แรมความจุ แนะนำนะครับ32 กิกเพราะว่าทุกวันนี้เกมบางเกมอย่างเช่นเกม Hogwarts เนี่ยกินแรมไปเยอะมากนะครับยิ่งเกมไหนกินแรมเยอะๆแล้วถ้าแรมในเครื่องของเราไม่พอเวลาเราเล่นเกมเนี่ยจะเจอพวกอาการเฟรมกระตุกเฟรมกระชากนะครับอาการอย่างเงี้ยเราแรมน้อยนะก็จะเจอแต่ถ้าเป็นแรม32 กิกหมดเลยว่าเหลือเฟือขณะที่เราเล่นเกมเรายังสามารถเปิดโปรแกรมไว้เบื้องหลังเล่นเกมได้หลากหลายโปรแกรมเลยนะครับเพราะว่าแรมมันเยอะในส่วนของเมนบอร์ดนะครับก็เป็นเมนบอร์ดเผื่ออัปเกรด CPU อัปเกรด SSD M.2 ในอนาคตนะครับเพราะว่ามี sink ระบายความร้อนภาคจ่ายไฟสามารถใส่ M.2 ได้2 สล็อตนะครับแล้วก็มี การรองรับปรับ ARGB ของตัวเมนบอร์ดด้วยนะ แล้วก็มีในส่วนของ 5X Protection เลยนะครับ ป้องกันแรงดันไฟ ป้องกันไฟกระชากต่างๆ ถือว่าเป็นเมนบอร์ดที่ค่อนข้างมีเกราะป้องกันดีพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสล็อต PCIe 4.0 นะครับ ทั้งในส่วนของสล็อตการ์ดจอสล็อต M.2 รองรับการเชื่อมต่อความเร็วสูง อันนี้ก็เป็น sink ไฟ RGB นะครับ ถ้าใครมีชุดน้ำหรือว่าเคสที่เป็น RGB สามารถปรับโหมดไฟได้นะครับ แล้วก็รองรับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับ 2.5 Gigabit per second นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบคอมกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็เอา เมนบอร์ดออกมาก่อนนะครับปึ๊บ แต่ถ้าใครอยาก อัปเกรดเป็นเมนบอร์ดตัว gaming ที่สามารถใส่แรมได้ 4 แถวก็แจ้งได้นะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาเมนบอร์ดครับ นี่ sink ระบายความร้อนภาคจ่ายไฟ CPU นะครับ ก็ช่วยให้การระบายความร้อนภาคจ่ายไฟได้ CPU ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เวลา CPU โหลดไฟหนักๆเนี่ย เวลาใช้งาน clock speed CPU จะค่อนข้างเสถียรเลยนะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดมันจะไม่ drop ไฟให้ CPU นะครับ ใส่แรมได้ 2 แถวนะครับ แต่ถ้าใครอยากอัปเกรดให้ใส่แรมได้ 4 แถวก็แจ้งได้นะครับ นี่ก็ใส่ M.2 ได้ 1 2 สล็อตนะครับ นี่ก็เป็นสล็อตใส่การ์ดจอ ด้านหลังนี่ก็เป็นประมาณนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมา ติดตั้ง CPU ครับผมกดแล้วก็ยกขึ้นมาปั๊บแบบนี้ ยกนี่ ต่อมาเราก็มาแกะเอา CPU ออกจากกล่องเลยนะครับ ของทุกชิ้นจากร้าน adpok เป็นมือหนึ่งนะครับ ไม่มีของมือสองอย่างแน่นอนนะครับ ช่วงนี้ของมือสองระบาดต้อง ระวังกันไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าซื้อไก่ป๊อกไปไว้วางใจได้เลยนะครับ ไม่มี ยัดไส้ในมือสองแน่นอนนะครับอ่ะ แกะ ปึ๊บโอ้ย กล่อง CPU ดิ้นได้ ครับ CPU ก็จะอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่น CPU กัน รุ่น CPU i5-1340F ตรงปกนะครับ ส่วน sink ระบายความร้อน CPU อันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เราจะใช้เป็นรุ่นอัปเกรดนะครับ อันนี้ Apple ก็แถมให้ไปเลยนะครับ มูลค่า 300 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็อัปเกรดฟรีนะครับ ช่วยให้การระบายความร้อนเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนะ วิธีการติดตั้ง CPU เข้าเมนบอร์ดนะครับ ดูง่ายๆ เห็นไหมจะมีสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับ เราก็แค่ วางลงไปอ่ะให้เราดูตรงนี้ก่อน ตัวนี้ถ้าเราดูดีก็จะเห็นสามเหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็วางให้มัน ทิศทางเดียวกันนี่อ่ะ ง้างขึ้นมาแบบนี้นะครับ วางมือเดียว ชึบพอวางเสร็จแล้วนะครับ ให้เราลองขยับดู ลงล็อกเรียบร้อยแล้วหรือยัง ถ้าลงแล้วเราก็ งับอันนี้ลงไปนะครับ เดี๋ยวตัวสีดำเนี่ยจะเด้งอัตโนมัติ เอา ออกแล้วเราก็ งับสลักนี้ลงมานะ ปึ๊บก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับกับการประกอบ CPU เข้าเมนบอร์ด ทีนี้เราก็จะมาติดตั้ง sink ระบายความร้อน CPU กันครับ sink ระบายความร้อน CPU ก็เป็นของ ID Cooling นะครับ adpok ก็ใช้แบรนด์นี้บ่อยมากๆว่าจะเป็นตัวชุดน้ำที่ adpok เอาไว้ประกอบให้ลูกค้าบ่อยๆนะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่ดีมีคุณภาพนะครับ นี่ก็จะมีไป2เส้นนะทีนี้เราก็จะมาเตรียมฐานซิงค์นะครับ พอเตรียมเสร็จแล้วนะเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้เลย มันจะมีรูอยู่นะครับแล้วก็ กดกด กด กด มันจะมีสล็อตในกับสล็อตนอกนะครับให้เราดูสังเกตดูดีมันก็จะมีหมายเลขบอกว่า LGA 1511 หรือ 1700 อะไรเงี้ยมันก็จะมีบอกอยู่แล้วก็ ดูคู่มือตอนติดตั้งก็ได้จากนั้นเราก็ เอาหมุดสีดำกดเพื่อที่จะล็อก ให้มันแน่นหนานะครับ นี่เสร็จทีนี้เราจะมาใส่ซิลิโคนระบายความร้อน CPU ซิลิโคนที่แอดป๊อกใส่ให้ลูกค้าทุกเครื่องเลยนะครับเป็น MX4 นะครับอันนี้บอกเลยว่าอย่างดีนะครับเนี่ย หลอด4กรัม ในตลาดนะครับผมขายประมาณ290นะครับแอดป๊อกเอามาใส่ให้เลยนะครับ1เลยระบายความร้อนดีขึ้น2อายุการใช้งานของตัวซิลิโคนเนี่ยนานนะครับจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ อันนี้แอดป๊อกก็แถมให้ฟรีทุกเครื่องเลยนะครับเห็นไหมแอดป๊อกจะ ใส่ใจประกอบเครื่องลูกค้าเหมือนเครื่องตัวเองเลยนะอ่ะทีนี้เราก็เอาซิลิโคนมาใส่เลยนะครับ ตอนบีบก็บีบเท่าเม็ดถั่วเขียวนะครับถ้าใครสนใจตอนนี้ป๊อกก็จัดโปรอยู่นะครับในส่วนของซิลิโคนจากปกติขายอยู่ที่290 บาทนะครับถ้าใครสนใจแอดป๊อกลดให้ครับผมเหลือ250ฟรีส่งให้เลยนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับเหลือไม่เยอะแล้วก็ทักมาได้เลยสังเกตให้ดีนะครับเนื้อซิลิโคนค่อนข้างเหนียวหนืดนะครับให้เวลาเราประกอบ sink กับตัวกระดอง CPU เนี่ยมันแนบสนิทกันแล้วก็ช่วยการถ่ายเทความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นทีนี้เราก็พลาสติกออกนะครับอย่าลืมนะอย่าลืม เห็นไหม ทีนี้เราก็ ติดตั้งแบบนี้นะครับเราก็จะเป่าลมออกไปด้านหลังตัวเคสเราก็เอาสายนี้นะครับไปเสียบที่ CPU fan ปกติได้เลยนะครับเสียบตำแหน่งเดียวกันตรงนี้ CPU fan จากนั้นเราก็เอาขาเกี่ยวเห็นไหมจะเห็นขาเกี่ยวเกี่ยวที่สลักตรงนี้นะครับเนี่ย มันก็จะมีทั้งข้างบนข้างล่างเราก็ เกี่ยวตรงที่เราถนัดก่อนก็ได้ครับ ทีนี้เราก็กดนะครับปึ๊บแล้วก็เอานิ้วกดให้มันล็อกสลัก ทีนี้เช็คสลักให้มันแน่นหนาเรียบร้อยครับติดตั้ง ซิงค์ระบายความร้อน CPU ตัวอัปเกรดเรียบร้อยครับง่ายมากทีนี้เราก็จะมาติดตั้งแรมนะครับแกะเหมือนเดิมครับนี่คัตเตอร์เริ่มไม่คมแล้วใช้บ่อยนะ นี่โอ้ย ไม่แกะกล่องทุกชิ้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น แรมสีขาวนะครับถ้าใครสนใจอยากประกอบ คอมตัวสีขาวก็ได้เช่นกันนะครับเป็นป๊อกก็มีหลากหลายสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำแต่ส่วนใหญ่ คอมที่ลูกค้าประกอบนะคอมตู้ปลามันจะมีสีขาวสีดำใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นสีขาวกันหมดนะครับเพราะว่าสีขาวเนี่ยเวลาปรับไฟนั่นนู่นนี่ มันจะสวยกว่านะครับอ่ะนี่ก็เป็นแรมตัว คุ้มค่าจากทาง Corsair นะครับแล้วก็ทนเลยนะตัวเนี้ย อ่ะวิธีการติดตั้งก็ปลดสลักครับปุ๊บปุ๊บแล้วก็ ดูสลักดีๆนี่ เล็งสลักให้มันตรงกันแล้วเราก็กดลงไปเลยครับง่ายๆ ปุ๊บ ต่อมาเราก็จะมาติดตั้ง SSD M.2 กันนะครับแกะอีกแล้วครับ ปึ๊บ อันนี้เราก็จะ มีซิงค์ระบายความร้อนให้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะมีของแถมหลายอย่างเลยเฉพาะ 1,000 กิกนะครับเฉพาะ 1,000 กิก adpok จะแถม ซิงค์เท่ๆในการระบายความร้อน M.2 ให้ด้วยนะครับเห็นไหมปกติมันจะมีแบบเดิมๆนะก็คือเป็นแบบเนี้ยติดตั้งที่ตัวเมนบอร์ดเลยแต่เมนบอร์ดบางตัวมันก็จะมี sink มาให้แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับถ้าใครอยากได้เมนบอร์ดตัวอัปเกรดที่เป็น gaming แล้วมี sink ระบายความร้อน M.2 ก็แจ้ง adpok ได้หรือว่าถ้าใครมีงบหน่อยอยากได้ M.2 1,000 กิก adpok ก็จะมี sink ระบายความร้อนเท่ๆแบบนี้แถมไปให้เลยนะครับมันก็ช่วยให้การระบายความร้อน M.2 เนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นทำให้การอ่านเขียนเสถียรความเร็วไม่ตกนะครับนี่ก็เป็นหน้าตา sink นะผม TUF Gaming Alien X จะมีซิลิโคนมาให้ด้วยนะแล้วก็ แกะซิลิโคนนะครับแล้วก็แปะ sink ระบายความร้อน ปึ๊บ นี่ ทีนี้แล้วก็ M.2 มาวางแบบนี้นะนี่ แล้วเราก็เอา sink ระบายความร้อน ประกบกันนะครับ มันจะมีสลักอยู่ เราก็กด ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บพอติดตั้งเสร็จเราก็จะดูดีดูเท่แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมมันก็จะมีสลักอยู่ ปึ๊บแล้วก็เว้นนะครับเนี่ยเว้นตรงนี้ไว้เพื่อที่จะได้เสียบสล็อตได้แล้วก็ตัวนี้ก็จะโผล่มาเพื่อที่จะได้ขันน็อตทีนี้เราก็ดึงหมุดขึ้นมานะครับ ดึงหมุดล็อก M.2 แล้วก็นี่ครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมติดตั้งปกติเลยแล้วก็ กดสลักเท่เป็นไง เท่ดุดันหลังจากนั้นนะครับ adpok ก็ได้ใส่ power supply เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขันน็อตยึดเรียบร้อย ไม่ยากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยทีนี้เราก็ติด back IO panel นะครับ input output เนาะเมนบอร์ดมาวางไว้เลย เล็งรูให้ดีเรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็จะมา ขันน็อตเป็นไง easy easy ไหมทุกคน เอาละตอนนี้เราก็เสียบสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมา unbox การ์ดจอออกจากกล่องกันเลยนะครับกับ 4060 Ti เป็นการ์ดที่แรงมากๆเลยนะครับสามารถปรับกราฟิกในเกมเนี่ยสุดได้แทบทุกเกมเลยทีเดียว นะครับของใหม่มือหนึ่งทุกชิ้นนะครับนี่ ออกมาครับ ฟืบนี่ตัวนี้เป็น2พัดลมนะครับ โทนสี ดำเทา ครับ ผมมาดูหน้าตาการ์ดกันใกล้ๆครับโอ้ สวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับสีเทาตัดดำ ดูดีไซน์ สวยงามเรียบหรูครับผม แกะออกมาครับ มีพัดลม2ตัวนะครับต่อไฟเลี้ยง8 พิน1หัว ฟินระบายความร้อนก็ใหญ่นิดหน่อยนะ ด้านหลังมี backplate นะครับกันฝุ่น ต่างๆตัวนี้ก็เซาะร่องเพื่อการระบายความร้อน ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ วัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับ อ่ะ ถอดมาเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เครื่องคอมกันหอม เอ้าเป็นไรทำอะไรขโมยการ์ดจอเหรอฮะ ฮะ โอเคครับทีนี้เราก็ปลดล็อกสลักการ์ดจอ ปุ๊บ ทีนี้เราก็ เสียบการ์ดจอเรียบร้อยแล้วก็ ใช้มือกดทำไมลงล็อกพอลงล็อก เราก็น็อต ยึดการ์ดจอไว้เลยปึ๊บทีนี้เราก็เอาสายไฟเลี้ยงการ์ดจอออกมานะครับก็จะมี6 6บวก2ก็คือเป็น8หัวนั่นแหละครับนี่นะแล้วก็เสียบตรงนี้นะครับ เท่านี้ก็จะเสร็จแล้วนะเหลือแค่ ถ้าเป็นคอมประกอบใหม่เนี่ยก็แค่ลง Windows นะครับแล้วก็ ลง Windows ลงเกมให้พร้อมใช้เลย นะแล้วก็ จะเหลือแค่เก็บสายไฟให้เรียบร้อยเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะ ไปทดสอบความแรงของสเปคคอมเครื่องนี้กันเลยครับ